ให้กำลังใจตัวเองโดยการที่เราคิดว่ายังมีคนที่มีปัญหามากกว่าเรา ซึ่งเราก็ไม่ท้อสู้เท่านั้นถึงจะประสบความสำเร็จได้ค่ะ ดิฉันนิตยาแก้วคอนผู้ประกอบการในนามกล้วยพรจากแม่จากจังหวัดอุตรดิตถ์ตอนนี้อายุ สี่สิบสอง ปีค่ะ สินค้าแรกที่ออกมาเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นกล้วยอบหนึบ ซึ่งกล้วยอบหนึบของเราจะเป็นกล้วยแปรรูปที่ไม่ได้เป็นลูก เราอยากให้แบบว่ากินแบบเพลินๆแล้วแบบเป็นชิ้นเป็นแท่งๆ มันจะได้กินได้นานหน่อย รสชาติมันก็จะหวานสม่ำเสมอ เราถึงได้เกิดแบบ texture แบบนี้ขึ้นมา ทดลองอยู่เป็นปีค่ะ <laughs> ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้เป็นกล้วยดิบผง ณ ขณะที่เรามีกล้วยสด เราก็เลยหาวิธีในการที่แปรรูปกล้วย กล้วยดิบตัวนี้เอาไว้สำหรับเดินทางพกพาไปไหนกินตรงไหนก็ได้ เพื่อที่ได้แก้อาการกระเพาะกรดไหลย้อนได้โดยตรง เราก็เลยคิดค้นวิธีการทำกล้วยดิบผงขึ้นมา ชงกับน้ำอุณหภูมิห้องปกติคนง่าย มันจะแตกตัวง่าย ทานง่ายกว่าเราก็จะมีสินค้าตัวใหม่ล่าสุดก็คือกล้วยอบสอดไส้ ไม่มีน้ำตาลไม่มีกะทิ เนื้อกล้วยล้วนๆพร้อมกับไส้ต่างๆที่เราคิดค้นขึ้นมาให้มันแมทช์กับกล้วยอบของเราค่ะ ตอนทำแรกๆนี่ทั้งเหนื่อยทั้งท้อ แล้วก็แบบมืดแปดด้านเพราะว่าเราไม่มีที่ปรึกษาคิดเองหมดทุกอย่างหาข้อมูลเองหมดทุกอย่างแล้วก็ลงมือทำด้วยตัวเอง แรกๆนี่คือลองผิดลองถูก แล้วก็วัตถุดิบที่เรามีเนี่ยเราก็ทิ้งไปเยอะมาก แต่ว่าเราท้อท้อได้แต่เราก็ไม่ถอย เราก็พยายามทำต่อไปทำจนมันประสบผลสำเร็จ เราภูมิใจแล้วว่าเออเราทำขนาดนี้ทดสอบตลาดให้เขาได้ชิมทุกคนชอบในสิ่งที่เราทำเราก็ภูมิใจแล้วค่ะ ให้กำลังใจตัวเองโดยการที่เราคิดว่า เรา ยังมีคนที่มีปัญหามากกว่าเรา ซึ่งเราก็ไม่ท้อในเรื่องนี้ เราก็จงสู้ต่อไป เพราะว่าสู้เท่านั้นถึงจะประสบความสำเร็จได้ค่ะ ตอนแรกพี่ก็ไปขายสินค้าตามตลาดนัดทั่วไปนี่แหละค่ะ แล้วบังเอิญน้องเขามาเดินพอดีแล้วพอพี่ได้ยินเขาคุยเรื่องเกี่ยวกับโครงการนี้พี่ก็เลยสนใจ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเราจะทำได้หรือเปล่า แต่ใจก็แบบว่า เออเราต้องลองของนี้ไม่ลองไม่รู้ ขนาดกล้วยเรายังลองทำแล้วประสบผลสำเร็จมาแล้วอย่างเงี้ย พี่ก็เลยลอง พี่ก็เลยสมัครเข้าร่วมโครงการนี้ดูค่ะ หลังจากที่อบรมกับ ดีแท็ก น้องๆเขาก็จะช่วยเราในด้านแบบว่าทำสื่อต่างๆ ช่วยเราทำเพจ เริ่มสอนเกี่ยวกับวิธีวิธีการถ่ายรูปลงสินค้ายังไงให้สินค้าเราดูน่ากินน่าชวนซื้อ พอทำเสร็จปุ๊บก็ลองลงโพสต์ขายในช่องทางอันดับแรกก็เป็น Facebook คนแรกที่มากดถูกใจนะ พี่โคตรดีใจ <laughs> ว่าแบบเฮ้ยแสดงว่ามีคนเห็นเราถ้าหลังจากนั้นพอมีคนกดถูกใจคนแรกแล้วก็จะมีคนกดถูกใจต่อๆไปหลังจากนั้นเขาก็จะมาคอมเมนต์ว่าอยากกินจังเลยสั่งซื้อช่องทางไหนได้มั่งคะอะไรเงี้ยว่าสินค้าเราส่งไปถึงเขาหรือยังหรืออะไรเงี้ยพอทำไปสักพักเกิดความเคยชินแล้วแล้วหลังจากนั้นก็จะมีช่องทางต่างอย่างเช่น ไลน์ โอ เอ แล้วก็เข้าทางแบบสอนทางแบบสื่อต่างๆที่เขาขายทั่วไปอย่าง Shopee ตอนนี้ก็เป็นไปรษณีย์ไทยซึ่งตอนนี้สินค้าเราลงไปรษณีย์ไทยทั่วประเทศเลยสอนตั้งแต่ เริ่มต้นที่ไม่รู้เรื่องจนถึงขั้น advance ที่เจาะจงแต่ละสิ่งละอย่างที่แบบเราอยากรู้เรื่องอย่างเงี้ยค่ะถ้าหากว่าเขามีอบรมหรืออะไรต่อๆไปพี่ก็จะพยายามเข้าร่วมอบรมกับเขาทุกๆ ครั้งเพราะว่าในแต่ละครั้งมันก็จะมีแบบสิ่งที่ใหม่ๆเกิดขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าโลกโซเชียลอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่เดิมมันก็จะมีมาใหม่เรื่อยๆเราก็ต้องเรียนรู้กับเขาไปเรื่อยๆ ค่ะ เราในนามกล้วยพรจากแม่ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะที่ให้การสนับสนุนและชื่นชอบในสินค้าของเราทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เป็นของฝากที่ดีต่อทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับนะคะถ้าสนใจสินค้าของเราก็สามารถสั่งได้ในเพจกล้วยพรจากแม่หรือไม่ก็ตาม ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เบอร์ตรงเลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก สอง แปด สาม สาม ศูนย์ และที่สำคัญขอขอบคุณ ดี แท็ก ที่มีโครงการดีๆที่ทำให้คนตัวเล็กๆอย่างกล้วยพรจากแม่เข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมได้ให้ความรู้กับเราทำให้เราพัฒนาสินค้าต่างๆเข้าสู่โลกออนไลน์ได้ถึงณปัจจุบันนี้ค่ะขอบคุณจากใจจริงอีกครั้งค่ะ